อร่อยอ่ะ
Very good อ่ะ
นี่เดี๋ยววันนี้ มีแผนการคือ
แผนการชั่ว
เราจะมาทำหมูทะกินกัน
หมูท้าลอยฟ้า
แต่อันดับแรกเราจะทำแบบเตาใหม่
เตายุคสมัยโรมัน
ยุคก่อนประวัติศาสตร์อ่ะ
ใช่
พันกว่าปีอ่ะ
พันกว่าปี
ที่เขาเอาหมวกมาทำ
เคยเห็นป่ะ
ไม่เคย
มึงจะเคยเห็นได้ไงกูบอกเป็นพันปีมึงจะไปเห็นได้ไงก้าว
อ๋อก็มันยังไม่มี
ถ้ามึง
<laughs> ปกติมันจะเป็นเตาหมูกระทะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นกลมๆหัวกลม
เนี่ยมันกลมๆนูนๆไหมวันนี้เราจะทำแบบใหม่
ๆทำแบบไหนครับ
ไอ้ก้าวไปขโมยถาดยายมาไปขโมยถาดยายมา
เพจชั่วลาย
เพจชื่อลา
มึงอะไปเอามา กูอะจะรออยู่นอกเพราะว่ากูอะเป็นคนดูต้นทางไง ถ้าเกิดยายมึงจับได้ไหมเขาก็จะต้องด่ามึงก่อนเขาก็จะต้องด่ามึงก่อน แล้วมึง
พี่เขา
เดี๋ยว
ก็
จะบอก
เดี๋ยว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 
ก็เนี่ยมึงอยู่บ้านนี้มึงรู้ซอกซอยแต่มึงไปหยิบเขาไม่รู้หรอก
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าโดนคือผมโดนด่าก่อนโอเค
มึงโดนด่าก่อนเดี๋ยวกูจะเข้าไปช่วยเหลือมึงทีหลังไอ้ก้าวเขาเอาถาดมา ถาดในครัวมันจะเป็นถาดใหญ่ขนาดนี้หรอก ไปหยิบมาใหญ่เขารู้นะ ไป ว่าอย่าไปวางของ
ดูกันนะครับผม โอเคไม่โดนด่า
โอเคไม่โดนด่า
ถือว่ารอด
มาเรียบร้อยเราได้ถาดนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทำเตาหมูกระทะแบบใหม่มาดูด้วยว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันไป อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะเอาครกมาจะนั่งใกล้ๆดิตรงนี้ดิ
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ย ว่าแล้ว
เอากูนึกว่ามึงจะนั่งไปห่างๆหน่อยกูก็จะเอานี่ไว้ตรงนี้นี่มันจะครกมันจะเป็นหลุมไงที่เราเคยตำกัน
ครกเนี่ย
แต่เราจะเอามาวางไว้บนนี้เพื่อให้มันเป็นหลุมลงไป เนี่ย
เนี่ยมันก็ยังเป็นอยู่นะ
มันจะบุบลงไปนะ Oh my god
มันก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะมันสะท้อนแสง
แล้วมันจะบุบลงไปด้วย เห็นไหมมันจะเป็นลูกครกเลย
แม่ ไม่น่าจะเห็นหรอกเห็นไหมครับ เนี่ยแต่ดูด้านหลังนะ <laughs> เดี๋ยวเรารอดูตอนที่ว่ามันกำลังเริ่มเป็นหลุมนะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชม
อะไร
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เจาะรูแล้วถึงขั้นเจาะรูแล้วได้2 รูแล้ว
ดูหน้าตาตากล้องเราไม่ทำงานเลยครับ นี่คือตากล้องเราครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเจาะรูเสร็จวันไหนนะครับผม แต่วันนี้แหละน่าจะเสร็จอะได้กินเตาหมูกระทะหลุม เหลืออีกอึดใจเดียว เราก็จะได้เห็นกระทะหลุมเราแล้วอะ
เย้
กระทะหลุมของเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เหมือนแหละเหมือนเตาหมูกระทะเป๊ะๆเลยดูดิ ยอดตรงนี้ไหลมาก็จะเป็นน้ำครับเอาไว้ต้ม
เอาอธิบายดิ เตาเนี้ยมันเป็นไง
มันใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่
เดี๋ยวหงายท้องเลยสัตว์
แล้วอย่างเงี้ยมันจะขายผลิตภัณฑ์ได้ไง
เขาไม่ขายกันเขาซื้อปกติกินกัน
เขาไม่ขายกันเขาซื้อปกติกินกัน เขาไม่ขายกันเขาซื้อปกติกินกัน
เดี๋ยวเราจะเอาเตาเนี้ยไปย่างหมูกระทะดู
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเอาเตาแบบมันธรรมดามา
โอเคเราไปดูเตาธรรมดาแป๊บนึงครับผมอันนี้คือเตาพิเศษ
อันนี้เตาแบบดั้งเดิมที่เขาใช้กัน
ใช่
ของเขาจะเป็นนูนๆขึ้นมา
ใช่ของเรา
แล้วก็ ต้องวางบนนี้
ใช่ของเราแล้วก็ต้มตรงนี้
ใช่ไหม ใช่ไหมก้าว
ใช่
แล้วของเราอ่ะเป็นเตาหลุม
ใช่
หลุมตรงนี้แต่ย่างอยู่ตรงนอก
ใช่ย่างนอก
ครับ
พอน้ำหมูมันไหลลงมาไหม
ได้
มันก็จะไหลลงไปตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เลย
ใช่
สบายแล้วเราต้มสบาย
มันอาจจะไม่ได้เป็นแอ่งขนาดแบบใหญ่เหมือนไอ้นี่ไงไม่ได้ลึกขนาดนี้แต่ว่ามันก็เป็นแอ่งอยู่
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะได้จริงมั้ยไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าต่อไปก็จะเป็นการย่างหมูนะครับ
โอเค ครับเราต้องแจกอาวุธก่อน
แจกอาวุธก่อนนะครับ
นี่เตาอาวุธเรา
เดี๋ยวลองเทสนะครับ
วากิว A10
เฮ้ยเป็นไง
ไม่สุก
เฮ้ยดีไง
เฮ้ยร้อนร้อน
เสียงดังสู้เลย
แล้วผมถามอย่างนึงหมูเราจะสุกไหมนะใหญ่ขนาดนั้น
นะ สุกดิ เดี๋ยวรู้มันสุกไม่สุก นะ
หนึ่งสองสาม
นี่ เสร็จแล้ว
หมูกระทะหลุม
ดู โอ้ย
สเต็ก
เฮ้ยบอกหมูกระทะ
เนื้อยังน่ากินมากทุกคน
ใช่
ใหญ่เวอร์
ใจว่าเตานี้ใช้ไม่ดีเนี่ย
รอย่างประมาณปี
พอนั่น น่ะน้ำมันก็จะไหลลงไปในนี้รู้สึกว่าหมูเราก็เริ่มจะใกล้แล้วนะใกล้จะสุกแล้วนะทุกคนเนี่ยโอ้แต่ชิ้นนี้แบบ
ครับ ใช่
ผมว่า
มันน่าจะนานอยู่เพราะว่าไขมันมันเยอะไง
ใช่เริ่มจะเป็นเหมือนหมูกรอบแล้วอะ
ใช่ แต่พอเราไปกินกับข้าวได้เลย
หมูแต่เนี้ย
โอ้ย
สุดติ่งกระดิ่งไก่จริงๆ
แบบว่าเตานี้ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ในระดับหนึ่ง
ที่พรีเมียมอ่ะเตาพรีเมียม
ใช่
เดี๋ยวไปกินกันว่ะ
เฉพาะ VIP เท่านั้น
เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า
เอานี่นะคน
นี่เป็นไงการตั้งหมู นี่
เอ๊ะไง ทุกคนน่ะเวลาชอบกิน
เขาเรียกกินแบบคาเตา
เออ
มาไอ้ก้าว
เดี๋ย ว
เร็วๆเนี่ยกินแบบคาเตาอ่ะมึงไม่เคยกินเหรอมา
สร้างอรรถรสให้ตัวเอง มาเลยมา เฮ้ยกินได้มันสุกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้โห อร่อยปะ
เป็นไง
น้ำจิ้มอร่อยไหม
เป็นไง
เหนียวไหม
เฮ้ยแสดงว่าสูตรนี้
เฮ้ยใช้ได้
ขนาดไม่หมักนะเนี่ย่
นี
แปลว่าอร่อยนะครับผม
นี่คือการกินคาเตาครับของจริง
โอ้ย
เป็นไง เหมือนนี่นั่นไหม
เหมือน
คอหมูย่าง
ใช่ไหม
แต่ว่าคอหมูย่างน้ำจิ้มหมูกระทะ
ก็ ไม่จะไม่เหมือนคอหมูย่างเนี่ยก็เนี่ยเอาส่วนคอมา อร่อยอ่ะ
Very good อ่ะ
นั่นเลย
ก็อย่าง
โอเคครับคลิปนี้ก็เตาหลุมของเราก็คือสำเร็จนะครับ
ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อก็สั่งมาได้นะครับที่ช่องของเรานะครับ
แต่ผมจะผลิตแค่วันละครั้ง
คุณจะมีโอกาสได้ตอนนี้ใครที่ดูคลิปนี้ก่อนมีโอกาสจะได้เตานี้ไปครอบครองเดี๋ยวเราส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเดี๋ยวเราจะส่งให้ไป
ครับ เดือนละ2ใบเท่านั้น
ใช่แล้วมันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ตอนนี้เตาหลุมของเราก็คือสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วมาคนดูมาดูใกล้ๆครับ ก็คือมันตอนนี้ก็คือแบบสีเริ่มน่ากินแล้ว
อร่อยอ่ะ
คนดูอยากกินนะ เตาเราสามารถสั่งผลิตได้ครับเดือนละ2ใบ
เดือนละสองใบ
เรามีทีมช่างผู้ผลิตที่ฝีมือดีครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะจ้างเขาทุบ ชั่วโมงละบาท
ชั่วโมงละบาท
วันหนึ่งก็8 ชั่วโมง
น่าจะ ใช่
ได้8 บาท
เออ
เจ้าไหม
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
เตาตอนนี้ก็คือไหม้แล้วเราต้องมาใส่น้ำใหม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แรงจัด
Subscribe ให้ช่อง PP ตัวป่วนด้วยนะครับผมไม่ว่าเกิดจะเร็วแค่ไหนก็ไปที่เตาไปที่เตาไปที่สุดครับไว้เจอกันใหม่ครับผมปร่าง
จากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ